สวัสดีคู่หู ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ PODS นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ เป็นการบอก Trick and Tip นะครับ หลายๆคนมีการถาม PODS เข้ามานะครับว่า วิธีการลงโอชิริสยากเนี่ย หน้าที่ของพระส่วนใหญ่เนี่ยเราเนี่ยจะต้องทำอะไรนะครับ ก็อันนี้จะเป็น Trick and Tip น้อยๆนะครับ ที่ PODS เนี่ยได้ใช้กับด่านโอชิริสยากนะครับถามว่าด่านโอชิริสยากเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรในการผ่านบ้างอันนี้บอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ ปอนเนี่ยผ่านโอชิริสยากตั้งแต่เลเวลประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ แล้วครับ คือส่วนใหญ่ดันเนี้ยนะครับก็คือต้องการหนึ่งก็คือถ้า damage เรากลางๆนะครับ mechanic เราก็คือต้องเป๊ะนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้า damage เราล้นแล้วเนี่ยก็อิง mechanic ประมาณแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้น แต่ว่าถ้า damage ไม่ถึงเนี่ยก็แนะนำลงแบบปกติไปก่อนนะฮะ หรือไม่ก็ช่วงนั้นก็ลองไปลงแบบเป็น Corsair ไปแทนก่อนก็ได้นะฮะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนที่ปอนเนี่ยลงโอชิริย่างเนี่ยตี้ของปอนไม่มีไนท์นะครับ แต่ว่ารอบนี้ครับก็พิเศษหน่อยได้ไนท์มาก็ก็ในคลิปที่อัดมาให้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ปอนเนี่ยสอนไนท์ลงไปด้วยในตัวเลยนะครับ คือมีไนท์มันก็จะอุ่นใจกว่ามันดึงบอสได้ครับ แต่ว่าถ้าไม่มีไนท์เนี่ยใช้เป็น บี เอฟ แทนก็ได้นะครับ พยายามดู damage ดีๆนะเวลามันวิ่งเข้าไปหาใครเนี่ยก็กดแกล้งตายไปก่อนได้ครับ อันนี้ ไม่ไม่ไม่ยากไม่ยาก คราวนี้นะครับพอเรามาถึงห้องบอสเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำนะก็คือเตรียมการ buff ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปเปิดนะครับ หลังจากที่เราเปิดไปแล้วเนี่ยเราจะทำการตีไอ้เจ้าบอสเนี้ยจนเลือดมันอะเหลือแค่ หกสิบหก เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องหยุดตีนะฮะ ซึ่ง PODS เนี่ยในหน้าที่พานะครับ PODS เนี่ยจะเริ่มหยุด auto นะครับตั้งแต่เลือดมัน เจ็ดสิบเลย พอหลังจากเลือดมันประมาณ เจ็ดสิบ เนี่ย PODS จะใช้เป็น Light Blessing นะครับกับแซนนะครับให้เพื่อนนะครับแล้วก็ให้เขาลากไปที่มุมขวาบนแทนนะฮะ ช่วงนี้เราจะต้องบังคับมือนะครับ แล้วก็คอยดูนะครับว่าตัวลากของเราเนี่ยเขาเจ็บหนักหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาเจ็บหนักนะครับเราก็อาจจะใช้ Light Blessing นะครับกับแซนเนี่ยลงให้เพื่อนก็ได้นะครับ จังหวะนั้นนะครับก็ต้องให้คนในทีมนะครับรู้กันนะว่าอย่าตีนะฮะจนกว่าบอสนะครับมันจะทำการเรียกลูกน้องออกมานะครับ โดย phase บอสนะครับมันจะเริ่มพ่นพิษนะครับหาคนที่อยู่ไกลที่สุดนะครับสามคนก่อนนะฮะหลังจากที่มันพ่นพิษแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเรียกลูกน้อง พอเรียกน้องปุ๊บเราลุมกระทืบมันได้เลยนะฮะ โดย trick หลังจากนี้ของปอนนะครับมันก็จะเริ่มตาม loop นะฮะ โดยอาจจะต่างจาก trick ที่ช่องอื่นทำหน่อยนะครับ เพราะว่าของช่องอื่นเนี่ยอาจจะให้คน สาม คนเนี่ยวิ่งไปไกลๆนะฮะแล้วให้บอสพ่นพิษนะฮะ แต่ของปอนนะครับหลังจากที่มันยิงเลเซอร์แล้วนะครับเราเนี่ยจะรีบวิ่งไปกระจุกกันตรงตัวบอสเลยครับวิ่งไปทับเลย โดยหน้าที่การบังเส้นดำนะครับปอนแนะนำนะว่าให้พระเนี่ยเป็นคนรับเส้นนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ trick ด้วยการวิ่งเข้าไปกระจุกกับตรงตัวบอสนะฮะหลังจากนั้นนะครับปล่อย skill ไปรัวๆเลยครับพอมันอ้วกเสร็จนะครับให้เราเนี่ย move position นะครับเอียงไปทางที่เราเนี่ยไม่โดนอ้วกนะครับแล้วจากนั้นรออีกแป๊บนึงนะครับบอสเนี่ยมันจะทำการกระโดดทุบพื้นนะฮะพอมันทุบพื้นเสร็จเส้นดำมันจะมาอีกหนึ่งรอบถูกไหมฮะพอไอจังหวะเส้นดำนะครับโผล่มาเนี่ยหลังจากนั้นนะครับเราก็บอกให้ทีมเนี่ยลากไป position ที่เราอยากจะสู้ออกมาเลยนะฮะแล้วก็ไปกระจุกกันเหมือนเดิมนะฮะพอมันพ่นพิษเสร็จนะครับเราก็จะ move position นะครับขึ้นไปในจุดที่ไม่มีพิษต่อนะฮะหลังจากที่มันใช้พิษเสร็จเนี่ยมันจะทำการเรียกลูกน้องออกมานะครับซึ่งลูกน้องเนี่ยจะเป็นมัมมี่แดงนะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับก็เข้าไปกระจุกกับบอสเลยนะครับแล้วก็กดกลางแซนไปเลยนะครับปอเชื่อว่าไม่น่าจะตายนะครับเพราะว่า PODS ก็ไม่ตายนะถ้าเราหลบ skill ของบอสได้นะฮะ หลังจากที่มันเรียกมัมมี่แดงมาได้สักพักนะครับ phase ต่อไปของบอสนะครับก็จะเป็นการกระโดดนะฮะแต่ว่าการกระโดดรอบนี้นะครับจะมีเส้นนำออกมาสองเส้นนะครับจะต้องแบ่งคนสองคนนะครับไปยืนด้านขวานะเพื่อความชัวร์นะฮะและส่วนตัวเราเนี่ยที่เป็นพระเนี่ยเราจะรับผิดชอบในมุมด้านซ้ายนะครับก็กันดีๆดูจากในคลิปเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าสองคนเนี่ยจะเริ่มกระจายออกไปนะครับเนี่ยเราเป็นพระเราก็จะเอาตัวรับเส้นซ้ายไว้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนครับกันเส้นขวานะครับตรงนี้นะครับทางที่ดีนะครับเราเนี่ยก็พยายามหา position ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็รีบทำการนะครับ burst บอสให้เร็วที่สุดที่จะทำได้นะครับเพราะว่าถ้าบอสเนี่ยกระโดดในรอบต่อไปนะครับมันจะเป็นเส้นนะออกมาสามเส้นแล้วถ้าสามเส้นแล้วเนี่ยยากแล้วครับมันจะไม่ชนะแล้วมันจะยากมากๆแล้วครับแล้วก็ต้องบอกเพื่อนดีๆนะฮะคือเราเป็นพระครับเรากันได้หนึ่งเส้นก็จริงนะครับเพื่อนที่เข้าไปแทงหรือว่าเพื่อนคนอื่นนะครับก็ต้องหลบ skill ให้ได้นะครับแล้วก็พยายามอย่ายืนแช่พิษนะครับเพราะว่าพิษเนี่ยมันโดนเหมือนแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับต่อให้เรามีเลือดเยอะแค่ไหนถ้าเราโดนพิษ stack สักห้านะครับยังไงก็แตกครับอันนี้บอกไปก่อนเลยก็ประมาณนี้ครับกับทริปของโอชิลิสยากนะฮะก็จริงๆมันก็ยากสมชื่อมันนะทำของสักนิดนึงนะฮะแล้วค่อยไปสู้กับมันนะครับถ้า damage เราโอเคแล้วมันก็จะง่ายนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับ PODS ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสำหรับคลิปต่อไปของ ROX นะฮะ